AMARIN TVI.
สวัสดีค่ะ กูรูจราจรกับธีรนุชยอดนุ่นค่ะ มาพร้อมกับข้อมูลสภาพการจราจรสดๆ ประกอบการตัดสินใจเลือกใช้เส้นทางในเย็นวันตรุษจีนนะคะ วันนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ เรื่องของตรุษจีนค่ะ วันนี้เนี่ยที่เยาวราชนะคะ เขามีงานตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แล้วก็มีการปิดถนนเยาวราช เรื่อยไปจนถึง หกโมงเช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศและสภาพการจราจรบริเวณนั้นในเวลานี้เป็นอย่างไร ไปติดตามกับกูรูจราจรในพื้นที่คุณชรินทราคงเอียดค่ะ
อังเปาตัวตัวไกด์ค่ะคุณผู้ชม ดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาถนนเยาวราชค่ะจุดๆนี้นะคะวันนี้มีเทศกาลตรุษจีนเยาวราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะซึ่งเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะก็ได้ทรงมาเป็นองค์ประธานในการเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเรามาดูกันทางด้านของการจราจรโดยรอบเยาวราชกันบ้างดีกว่าค่ะ เยาวราชวันนี้นะคะมีการปิดเส้นทางการจราจรจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะแนะนำให้คุณผู้ชมใช้เส้นทางเลี่ยงค่ะเส้นทางแรกนะคะ รถเราจะใช้เส้นทางเลี่ยงถนนมิตรภาพไทยจีนค่ะซึ่งจุดๆนี้นะคะเข้าถนนมิตรภาพไทยจีนนะคะผ่านวงเวียนโอเดียนค่ะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญกรุงนะคะและเลี้ยวขวาเข้าถนนทรงวาดค่ะไปจนถึงถนนจักรวรรดิตลอดเส้นทางนะคะซึ่งจะเปิดช่องทางการจราจรให้เดินรถเพียงทางเดียวค่ะเพื่อข้ามสะพานกรุงธนบุรีค่ะหรือจะเลี้ยวขวานะคะเข้าถนนทรงสวัสดิ์แล้วเลี้ยวซ้ายผ่านแยกเฉลิมบุรีเลี่ยงถนนเยาวราชจะสะดวกกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะมาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณถนนเยาวราชวันนี้เนี่ยนะคะก็แนะนำค่ะอย่าใช้รถยนต์ส่วนบุคคลค่ะใช้รถยนต์สาธารณะจะสะดวกกว่าค่ะกลับไปที่คุณธีรนุชกันค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ พักกันครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในเย็นวันนี้ค่ะ
อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ มาช็อปกันให้เพลินสุดๆ กับสินค้าเพื่อแม่และลูกน้อยลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ งานเดียวที่ครบทุกสิ่งจุใจกว่า สามร้อย บูธ สนุกกับการแข่งคลานดุกดิกเดินต่อแตะ ประกวดแม่ท้อง ประกวดหนูน้อยขึ้นปก Real Parenting แฟชั่นโชว์นายแบบนางแบบวัยน่ารัก อมรินทร์ Baby and Kids Fair ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมนี้ ที่ไบเทคบางนา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม อมรินทร์ครีเอท
ถึงเวลาของห้าอันดับเส้นทางวิกฤตในช่วงเย็นวันนี้นะคะเริ่มต้นกันที่อันดับที่ห้าค่ะได้แก่ถนนพหลโยธินขาออกนะคะจากแยกเกษตรมุ่งหน้าแยกบางเขนค่ะ การจราจรติดสะสมอยู่หน้าตลาดยิ่งเจริญ อันดับที่สี่ค่ะถนนรัชดาภิเษกขาออกจากแยกประชานุกูลขึ้นสะพานพระรามเจ็ดได้รับผลกระทบจากถนนจรัญสนิทวงศ์ที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า อันดับที่สามเป็นถนนเพชรบุรีขาออกค่ะจากใต้ด่วนเพชรบุรีมุ่งหน้าแยกคลองตันรามคำแหงติดตรงจุดตัดสามแยกซอยยี่สิบห้าถนนพัฒนาการ อันดับที่สองค่ะถนนราชดำเนินกลางข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปบรมราชชนนีนะคะการจราจรมีปัญหาติดสะสมมาจากแยกอรุณอมรินทร์ค่ะ และสำหรับอันดับที่หนึ่งค่ะวิกฤตที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะนั่นก็คือถนนเจริญกรุงนั่นเองค่ะ ผ่านหน้าวัดมังกรกมลาวาสนะคะมุ่งหน้าออกไปทางหัวลำโพงค่ะรถติดตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วสาเหตุเพราะว่าประชาชนไปไหว้พระที่วัดมังกรกมลาวาสและจุดนั้นก็มีแนวการก่อสร้างรถไฟฟ้า คำแนะนำในเรื่องของเส้นทางเลี่ยงค่ะ อยากให้คุณไปใช้ถนนหลวงเลียบคลองพดุงกรุงเกษมแล้วก็ไปออกถนนพระรามสี่นะคะออกไปทางหัวลำโพงค่ะจะได้รับความสะดวกกว่ามากเลยทีเดียวพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
แผ่นดินไหวภาคเหนือ อาถรรพ์เลขเจ็ดทำเตียงหักสอบปิดตำนานรักรอบสอง หนุ่มสาวแห่ขอลูก อุ๊ย ป้า เขามาขอลูกกันค่ะ น้ำท่วมทางภาค มาได้ไงเนี่ย พี่พี่หนูไปด้วย รู้ข่าวแม่นยำพร้อมกัน
เอ็ม ทู เอฟ แจกฟรีทั่วประเทศแล้ววันนี้
และทั้งหมดนี้คือข้อมูลการจราจรในกูรูจราจรช่วงเย็นวันนี้นะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสวัสดีค่ะ